สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่อำเภอโพธิ์ไทรนะครับ อำเภอโพธิ์ไทรของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอโพธิ์ไทรนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ที่ว่าการอำเภอโพธิ์ไทรเลยนะครับ ที่ตั้งที่ว่าการอำเภอโพธิ์ไทรอยู่ที่ถนนเทิดพระเกียรติ ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34340 นะครับ อำเภอโพธิ์ไทรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศไปนะครับ วันนี้ที่อำเภอโพธิ์ไทรก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ไม่สวยงามเท่าไหร่นักนะครับ อำเภอโพธิ์ไทรเขาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอโพธิ์ไทรนะครับ อำเภอโพธิ์ไทรตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัด 96 กิโลเมตรนะครับ และห่างจากกรุงเทพมหานคร 725 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่การปกครองข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอเขมราฐและอำเภอนาตาลนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอ ทิศตะวันออกติดกับแขวงสาละวันนะครับ ของสปป.ลาวนะครับ ติดแม่น้ำโขงนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นแขวงสาละวันนะครับ ต่อจากแขวงสุวรรณเขตนะครับ ทิศใต้ก็ติดกับอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันตกติดกับอำเภอตะการพืชผล อำเภอตะการพืชผลและอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ และอำเภอเขมราฐนะครับ ทิศตะวันตกติดกับ3อำเภอนะครับ ส่วนประวัตินะครับ ประวัติศาสตร์ของอำเภอนะครับ ประวัติศาสตร์ของอำเภอโพธิ์ไทรเมื่อปีประมาณพ.ศ. 2321 ถึงพ.ศ. 2322 มีท้าวคำผงนะครับ และก็ท้าวทิดพรมและก็ท้าวก่ำนะครับ บุตรของพระวอพระตา ได้หนีภัยสงครามพระเจ้าสิริบุญสาร เจ้านครเวียงจันทร์ เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็ได้มาสร้างเมืองขึ้นที่บริเวณดงอู่พึ่งนะครับ เรียกว่าดงอู่พึ่ง ใกล้ลำน้ำมูล ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือที่ตั้งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็ได้มีกลุ่มคนอพยพเข้ามา อยู่ในท้องที่ของเมืองเขมราช โดยตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านซังนะครับ และบ้านเก่านะครับ อยู่ห่างจากบ้านโพไซไปทางทิศตะวันตกประมาณ 1 กิโลเมตร เมื่อมีผู้คนมากขึ้นนะครับ ได้เคลื่อนย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่ บ้านกลางและบ้านหนองคูน เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2365 และตั้งชื่อบ้านว่าบ้านโพไซนะครับ โดยถือเอาความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญของต้นโพและต้นไทร ซึ่งอยู่บริเวณ ที่ตั้งวัดศรีบุญเรือง และมีนาย อิทธิราชนะครับนายอิทธิราชคุณพาที เคยเป็นผู้ปกครองบ้านโพไซอยู่ในยุคหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2521 ก็ได้มีการประกาศกระทรวงมหาดไทย แบ่งพื้นที่ อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งเป็นกิ่งอำเภอโพไซ และต่อมาก็ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็น อำเภอโพไซนะครับ ตามพระราชกฤษฎีกา ตั้งอำเภอ พญาเมงราย อำเภอพบพระ อำเภอทับคล้อ อำเภอบ้านโคก และอำเภอโพไซนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2530 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับพิเศษลงวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2530 นะครับ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอโพไซ และยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอโพไซ ปีพ.ศ. 2530 นะครับ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี การแบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอโพไซก็แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 6 ตำบล 71 หมู่บ้านนะครับ ก็ได้แก่ 1. ตำบลโพไซ มี 17 หมู่บ้าน 2. ตำบลม่วงใหญ่ มี 15 หมู่บ้าน 3. ตำบลสำโรง มี 11 หมู่บ้าน 4. ตำบลสองคอน มี 9 หมู่บ้าน 5. ตำบลสารพี มี 10 หมู่บ้าน 6. ตำบลเหล่างาม มี 9 หมู่บ้าน ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท้องที่อำเภอโพไซก็ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 7 แห่งได้แก่ 1. เทศบาลตำบลโพไซ ก็ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลโพธิ์ไทร 2. องค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ไทร ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโพธิ์ไทรเฉพาะนอกเขตเทศบาล ตำบลโพธิ์ไทร 3. องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบล ม่วงใหญ่ทั้งตำบล 4. องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสำโรงทั้งตำบล 5. องค์การบริหารส่วนตำบลสองคอน ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสองคอนทั้งตำบล 6. องค์การบริหารส่วนตำบลสารภี ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสารภีทั้งตำบล 7. องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่างาม ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลเหล่างามทั้งตำบลนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ อำเภอโพธิ์ไทรก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่7แห่งตามที่ได้กล่าวมานะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอโพธิ์ไทรก็มีหลายแห่งนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือ 1. สามพันโบกนะครับ 2. หาดสลึงนะครับ 3. ภูสมุย 4. ผาชัน 5. ภูป้อม 6. เสาเฉลียงใหญ่ 7. วัดป่าภูสูงนะครับเครือข่ายวัฒนธรรมตำบลเหล่างามนะครับ เราก็เดินทางชมบรรยากาศของอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่ได้กล่าวมาแล้วก็คือ สามพันโบกนะครับ ก็ สามพันโบกก็เป็นแก่งหิน หรือกุมพลักษ์นะครับที่อยู่ใต้ลำน้ำโขง ในอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีเกิดจาก แรงน้ำวนกัดเซาะกลายเป็นแอ่งมากกว่า 3,000 แอ่ง นะครับ และจะปรากฏให้เห็นในช่วงฤดูแล้งนะครับก็เชิญไปเที่ยวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ